ออกรถห้องเย็นความสูงเท่าไหร่ครับ
อ่าเมตรแปดสิบครับ
ช่วงล่างเท่าไหร่ครับ สามตันสามตัน
อ๋อช่วงล่างสามตันสามตันห้า
อ่าสามตัน อ่า ได้บัตรน้ำมันไปเท่าไหร่ครับผม
สองพันครับ
สองพันเนาะเป็นไงบ้างครับเซลล์บริการประทับใจไหมครับ
ก็ดีเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลย ไฟแนนซ์รอผลนานไหมครับ
ก็ไม่นานนะ
ไม่นานเนาะโอเคอันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ฉะเชิงเทราครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะ ทำไม เล่าเล่าความประทับใจกับเซลล์คนนี้หน่อย
ก็โอเคนะ มีอะไรก็บอกหมดหรือว่าแนะนำอะไร ดีมาก หรือว่า
อืม
ผิดกับ ที่ไปถามที่อื่นๆก็ไม่แนะนำถึงขนาดนี้อ่ะ
อ๋อครับยังไงก็ขอให้ทำมาค้าขึ้นร่ำรวยขึ้นนะครับ
ใช่เพราะผมถามมาหลายที่เซลล์ถามมาหลายที่เลยมากมายประทับใจที่นี่มากกว่า
ครับ อ๋อ
ถึงตัดสินใจออกรถที่นี่
อ๋อครับต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับยังไงขอให้ทำมาค้าขึ้นร่ำรวยขึ้นนะครับ
อ่า ได้ ยังไง อ่าต้องมีคันต่อไปแน่นอน
ครับผม อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคครับครับ